สวัสดีครับ สวนสำราญจะพาทุกท่านมารีวิว แปลงปลูกผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ภาคตะวันตกมักจะเรียกว่านางนูน ส่วนนายพรานมักจะเรียกว่าเครือน้ำ ส่วนภาษาท้องถิ่นภาษาจังหวัดสุรินทร์นะครับภาษาหรือว่าภาษาเขมรจะเรียกว่าอุณรนะครับ ซึ่งเดิมนั้นเป็นไม้ป่านะครับผม ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในป่า หนึ่งปีจะออกลูกประมาณหนึ่งครั้งครับ ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในป่า แต่ถ้าเรานำมาปลูกที่สวนของเรานะครับ ได้น้ำได้ปุ๋ยหนึ่งปีก็จะติดดอกออกผลประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ ถือว่าเป็นผักชนิดเดียวนะครับ ที่ปลูกครั้งเดียวแล้วเก็บกินเก็บขายได้ตลอดชีวิตนะครับ หรือว่าปลูกครั้งเดียวเก็บกินเก็บขายได้ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับ ที่น่าสนใจครับทำเงินได้ ต้นละ แสนสองแสนนะครับผม นี่เป็นต้นพันธุ์ดกของสวนสำราญนะครับ ซึ่ง จะสังเกตเห็นว่าดกมากนะครับ จะติดผลทุกข้อทุกกิ่งนะครับผม ยิ่งตัดกิ่ง ยิ่งออกข้อยิ่งแตกกิ่งนะครับผม ธรรมชาติของผักสาบนั้นจะออกลูกหรือว่าจะติดดอกออกผลตามตามกิ่งหรือตามยอดเท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ออกลูกเยอะๆก็ต้องตัดตกแต่งกิ่งตลอดนะครับผม ตัดแล้วมันก็จะ แตกกิ่งตรงที่ตัดประมาณ สองถึงสาม กิ่งออกมานะครับ แล้วก็จะติดดอกออกผลนะครับผม ดกมากนะครับผม นี่เป็นพันธุ์ดกที่สุดในประเทศไทยเท่าที่เคยเห็นมานะครับผม ส่วนการบริโภคผักสาบนั้นส่วนมากเราจะนำนำไปต้มกินกับน้ำพริก หรือว่าไปลวกจิ้มนะครับผม ซึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมมีมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศนะครับ ได้ แจ้งข้อความมาทางเพจนะครับ ซึ่งขอ เอ่อกิ่งกับผลเพื่อนำไปวิจัย ของผักสาบนะครับว่า ประโยชน์เพิ่มเติมของผักสาบมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่ง ที่ผ่านมาประโยชน์ของผักสาบก็คือ หนึ่ง ช่วยลดไข้ช่วยอาการวิงเวียนศีรษะนะครับ สอง ช่วยเรียกน้ำย่อย หรือว่าช่วยในการเจริญอาหาร และ สาม ช่วยรักษาการสมดุลของตับนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้ ขอกิ่งของเราไปไปทำการวิจัยก็เพื่อหนึ่งเพื่อ ต้องการอยากรู้ชื่อวิทยาศาสตร์ของผักสาบอย่างเป็นทางการและถูกต้องนะครับผม มีหลายท่านสอบถามมาว่าถ้าเกิดปลูกต้นผักสาบต้นตัวเมียแล้วเราจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องปลูกต้นตัวผู้ควบคู่ไปด้วยจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับเราปลูกเพียงแค่ต้นตัวเมียเพียงอย่างเดียวนะครับผมเพราะต้นตัวเมียจะจะเป็นต้นที่ ออกดอกมาแล้วเป็นดอกที่สมบูรณ์เพศในดอกเดียวกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปผสมเกสรนะครับผม ผักสาบนั้นมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเพราะว่าแต่ละพันธุ์ก็จะมีผลแตกต่างกันไปและมีใบแตกต่างกันไปนะครับผมบางพันธุ์ก็ผลเล็กผลใหญ่บางพันธุ์ก็มีทั้งผลเล็กผลใหญ่บางพันธุ์ก็ลูกเรียวบางพันธุ์ก็ ลูก ลูกกลมประมาณนี้นะครับผม ซึ่งที่สวนสำราญนั้นมีประมาณแปดสายพันธุ์ด้วยกันนะครับผม ผักสาบนั้นสามารถขายได้ทั้งผล ผลอ่อนนั้นสามารถขายได้กิโลละสองร้อยบาท ยอดก็กิโลละสองร้อยบาท ส่วนใบใบที่แก่แล้วก็ไม่ได้นำไปทิ้งนะครับผมนำไปขายให้กับชมรมชมรมผู้เลี้ยงหนอน กิโลละสองร้อยบาทและศัตรูของผักสาบก็คือหนอนผีเสื้อนะครับผมจะมาไข่ไว้ หนอนผีเสื้อจะมาไข่ไว้ พอกลายเป็นหนอนแล้วเราก็จะไปขายให้ชมรมคนรักหนอนนะครับผมตัวละยี่สิบห้าบาทคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับผักสาบเราสามารถขายได้ทั้งหมดนะครับผม ส่วนวิธีการที่จะกำจัดหนอนถ้าเกิดไม่อยากให้ผีเสื้อมาวางไข่ไว้แล้วไม่อยากให้เกิดหนอนมากินในผักสาบเรา ส่วนวิธีแก้ที่จะ ไม่ต้องการให้ ผีเสื้อมาวางไข่ไว้แล้วกลายเป็นหนอนนะครับก็ไม่ยากนะครับผมเราก็นำมดแดง มาเลี้ยงไว้นะครับผม เพื่อให้กิน ไข่ของ แมงผีเสื้อ ครับผมนี่คือวิธีการกำจัดโดยให้ธรรมชาติ โดยให้ธรรมชาติกำจัดธรรมชาติด้วยตัวของมันเองครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ